คำถามยอดฮิตติดอันดับของคนชอบตกปลา ทำไมไม่ซื้อเอาง่ายดี ไปตกให้เสียเวลาทำไม คำว่าเสียเวลาที่คุณว่า มันคือเวลาแห่งความทุกข์ของพวกผมเลย ตากันผมมี ที่จะซื้อปลา แต่เวลาบรรยากาศแห่งความทุกข์เหล่านั้น ผมซื้อด้วยเงินไม่ได้ ผมเลยต้องวิ่งออกไปหามัน เอาเวลาไปหาความสุข ดีกว่าชอบเสือกและทุกเรื่องชาวบ้าน เชื่อผม ไม่บรรลุ
น้องรักพี่ไหมถ้ารักพี่แล้วจะเข้าไปนอนให้น้อง
มาแล้วครับ แต้มแรกมาถึงแล้วครับ เขาแหลมครับวันนี้ครับ หมอบัตเตอร์ไซส์สวยๆเลย
ใหญ่มาก
เกือบถึงโลได้ ไปครับลุ้นต่อครับ ไป เปิดครับ แต้มที่3ครับนะ น่าจะ มีไซส์โล 2 โลได้ ไปครับ